คันนี้รถหน่วยงานทหารอากาศปลดระวางเข้ามาผ่อน 7,000 นะครับราคา 409,000 บาทกับตัว Altis 1.6 รุ่น G นะครับปี 2018 นะครับคันนี้ใช้งานเพียง 100,000 โลนะครับกระจังหน้ายังเงาๆนี่คือรถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับไฟหน้านะครับ multi-reflector มาพร้อมไฟ daylight นะครับใสๆเลยนะเหลี่ยมสันด้านข้างคมๆสวยๆตัวล้อแม็กของเขานะครับเป็นแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 นะครับเป็นอัลลอยท้ายเดิมนะครับเป็นไฟเบรกเป็นแบบ LED light guide นะครับไม่มีรอยลักยิ้มใดๆรอยบุบรอยเบี้ยวนะครับนี่คือรถที่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเหลี่ยมสันด้านข้างคมๆสวยๆภายในนะครับเป็นสีดำตัดสีเบจนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับเลขไมล์แท้ไมล์เดิม 110,000 นะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานมีประวัติเช็คศูนย์นะครับเพิ่งเข้าเช็คศูนย์ครั้งล่าสุดนะครับเดือนพฤศจิกายนนี้ที่ผ่านมานี่เองนะครับเนี่ยครับเครื่องเสียงเดิมนะครับแอร์อนาล็อกเกียร์อัตโนมัติ Super CP แบบ7 speed นะครับเบาะหนังสีเบจสภาพตึงๆแน่นๆนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมรีวิวนะครับเช็คให้ละเอียดเลยนะครับใครสนใจรถคันนี้นะครับผมคลิปนี้ดูให้จบนะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์นะครับผมอยู่กับผมอีกครั้งนะครับในช่องบอยอัลติสมือสองนะครับวันนี้เรามาอัปเดตนะครับเป็นตัว Altis นะครับเข้าใหม่นะครับ 1.6G ปี 2018 รถหน่วยงานนะครับทหารอากาศที่ปลดระวางเข้ามานะครับคันนี้ใช้งานไปได้อยู่เพียง 110,000 นะครับกับปี 18 ก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะสำหรับเลขไมล์ 110,000 นะราคา 409,000 บาทฟรีดาวน์ได้ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะมาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผมด้านหน้าเนี่ยคือกระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมใสๆเลยนะครับ รถคือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟ multi-reflector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light หรือว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับก็มีมาให้นะครับดูที่ผิวพรรณด้านหน้าริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยนะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวเราไปเก็บงานเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับนี่นะครับเหลี่ยมสันที่ฝากระโปรงคมๆสวยๆนะครับเนี่ยเหลี่ยมสันทั้งสองฝั่ง นะครับสวยเลยนะครับตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นรอยสะเก็ดหินแต่ไม่ต้องห่วงไม่มีผลต่อการใช้งานเดี๋ยวเราเอาไปเก็บสีเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับนะวันนี้เข้ามา ใหม่ถ่ายให้ดูกันก่อนเลยนะครับว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพเป็นยังไงนะครับสภาพแรกเริ่มนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็ก two-tone ตัดเงาขอบ 16 ส่วนยางปี 2018 เดี๋ยวเราหายางปีใหม่ๆใส่ให้นะครับใช้งานกัน 2-3 ปีต้องมีนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าแบบออโต้ได้ด้วยนะครับเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถตรงนี้นะครับ เหลี่ยมสันผิวพรรณด้านข้างนะคือสวยๆเลยนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับดูเหลี่ยมสัน นะครับสภาพสวยเดี๋ยวดูผิวพรรณด้านข้างแบบเต็มๆนะครับรถการันตีไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับคัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วซื้อรถมือ2ซื้ออัลติสให้สบายใจซื้อที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับติดต่อเข้าหาผมได้เลยนะครับ 083-131-8826 เบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะครับ ประตูเดิมนะครับนี่เช็ครายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ เหมือนกับตอนที่ทีมงานนะครับ ก่อนรับรถเข้ามาของเราเช็คเลยนะครับ ประตูเดิมนะครับ วัสดุทุกอย่างปกตินะครับ ผมไม่มีช้ำกระจกเป็นแบบไฟฟ้าออโต้4บานนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ น็อตด้านแก้ม ด้านในไม่มีแกะไม่มีขยับประตูได้เดิม ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ปรับโหมดเครื่องเสียงที่ซ้ายมือนะครับ สภาพพวงมาลัยนะครับ สวยไม่มีร่องไม่มีร่อนนะครับ มี push start engine อยู่ขวามือ ปรับกระจกไฟฟ้าฝั่งขวาเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้รถหน่วยงานทหารอากาศนะครับ ที่ปลดระวางมามีประวัติการเช็คศูนย์นะครับ อันนี้คือประวัติที่เช็คศูนย์มานะครับ เพิ่งเช็คศูนย์มาเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ที่110,000นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งไปได้ประมาณ 110,000กว่าโลนะครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับ ก็มีช่องตรงนี้นะครับ ต่อ USB กับ AUX ตรงนี้ได้นะครับ ผมเป็น CD ได้นะครับ Air Analog นะครับ ก็ใช้งานง่ายๆ ปรับความเย็น ปรับแรงลมนะครับ ปรับทิศทางของลมนะครับ Power Outlet ตรงนี้ 12 โวลต์ 1 จุดนะครับผม เกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็นแบบ CVT 7 Speed นะครับ ก็การเข้าเกียร์อัตราการทดเกียร์ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำ Piano Black นะครับ ผมหัวเกียร์สภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อน คอนโซลด้านหน้านะครับ เป็นสีดำตัดกับสีเบจ นะครับ ดูที่ตัวแผงแดชบอร์ดด้านบนนะครับ นี่ดูใกล้ๆนะครับ สังเกตสีผิว สีผิวคือสังเกตว่ารถนะครับ รถใช้งานนะครับ ดูแลรักษาดีนะครับ ไม่ได้จอดตากแดดนะครับ รถไม่มีสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพเบาะก็ตึงๆแน่น ๆเลยนะครับ เบาะก็จะมีหมองๆมนๆไปบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราเอาเบาะไปซักทำความสะอาดกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเบาะไปหนุนนะครับ ดูตรงประตูนะครับ เหลี่ยมสันหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ เพจตัวรถสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อทักหาผมเพิ่มเติมได้เลยนะ 0831318826 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้ นะครับ ประตูได้เดิมนะครับ เช็คทุกจุดนะครับเมนอาร์ตฝั่งนี้เรียงตัวครบสวยงาม น็อตประตูฝั่งนี้ไม่มีรอยขูดขีดของเครื่องมือช่างใด ๆ นะครับ เบาะด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์ตึงๆแน่น ๆนะครับ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ เหลือเพียงเอาไปสปากันอีกทีหนึ่งนะครับ เพดานสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆนะครับคันนี้รถใช้ในหน่วยงานทหารอากาศนะครับ ที่ปลดระวางเข้ามานะครับ มั่นใจได้มีประวัติการเช็คศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะทุกหมื่นทุก10,000โลนะครับ ท้ายเดิมนะครับ ไฟเบรกด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบ LED light guide นะครับ เวลาส่องสว่างกลางคืนจะมีเส้นสายขีดนะครับอย่างนี้โลโก้ทุกตัวอักษรอยู่ครบนะครับ ยังคงเป็นไฟเบรกของเดิมจากโรงงานนะ มีลากยาวโครเมียมแบบนี้นะครับ นะครับสภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับเป็นไฟเดิมนะครับการันตีด้านท้ายไม่มีโดนมานะเดี๋ยวเราเช็คให้ดูเดี๋ยวผมเช็คให้ดูเลยนะครับแต่ยังไงคันนี้ก่อนเข้ามาเราเช็คอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ดูกันเลยนะครับเผื่อพี่คนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจรถคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับผมพาชมอย่างละเอียดนะครับ นะครับมาดูตรงนี้โครงสร้างหลักนะครับเมนอาร์ตฝั่งนี้เรียงตัวครบสวยงามทุกจุดนะครับท้ายไม่มีโดนนะครับแล้วก็จุดน็อตที่ฝากระโปรงนะครับ หัวน็อตคมๆสวยๆนะครับเหลี่ยมคมๆไม่มีรอยขูดขีดของเครื่องมือช่างใดๆนะครับ ไฟเบรกด้านหลังเป็นแบบไทโคยโตะนะครับเป็น part เดิมมาจากโรงงานนี่นะครับซูมให้ดูนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับการันตีนะครับของเราไม่มีรถอุบัติเหตุมาแน่นอน นะครับน็อตไม่มีแกะฝาท้ายเดิมไม่เคยโดนแกะ เม็ดอาร์ตรางน้ำฝั่งนี้เรียงตัวครบสวยงามทุกจุดนะครับ ด้านหลังพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างๆเลย ถัดมานะครับในส่วนของชุด อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินก็มีให้ครบนะครับล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงถุงเครื่องมือมีครบนะครับบอดี้รถด้านในเดิมนะครับไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับได้เดิมหมดนะครับเม็ดอาร์ตฝั่งนี้เรียงครบนะครับซ้ายขวาสภาพสวยงามเหมือนกันนะครับไม่มีผิดแปลกจากกัน นะครับโครงสร้างบอดี้ด้านในนะครับไม่มีรอยสนิมใดๆเม็ดอาร์ตอยู่ครบ นะสวยๆอย่างนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับผ่อนถูกด้วยเพียงเดือนละ 7,000 ใครสนใจรีบติดต่อหาผมได้เลยนะผมมีหลายคันสำหรับตัว Altis 1.6 รุ่น G นะครับสำหรับเรื่องระบบความปลอดภัยก็ได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยทั้งหมด7ใบนะครับสำหรับตัว 1.6 รุ่น G ปี 18 นะครับ ประตูฝั่งนี้นะครับเช็ครายละเอียดแล้วเดิมนะครับ น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับพาดูทุกจุดนะครับ อย่างที่บอกผมจะพาดูเหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามานะว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะครับ ดูตรงประตูได้เดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบ นะครับไม่มีช้ำติดฟิล์มมาให้แล้วพร้อมใช้งาน นะครับรถสวยใครสนใจเอาติดต่อทักหาผมได้เลยนะครับ หัวน็อตเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับผมมีหลายคันนะครับมาเดี๋ยวพาเข้ามาดูนะครับรายละเอียดในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยครับ สำหรับตัวห้องเครื่องนะครับก็ใสๆแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับเป็นเบนซินขนาด 1.6 ลิตรนะครับ Duo VVTi ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับประเก็นยางต่างๆนะครับเป็นปกตินะครับ พวก mark สีจ้ำสียู่ครบนะครับส่วนของเหลวต่างๆเดี๋ยวเราดูแลให้ก่อนปล่อยอยู่แล้วนะครับผมไม่มีน้ำมันไหลเยอะแบตเตอรี่ใช้งานเป็นปกตินะครับ โครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามนะครับพวก จุด mark สีแต้มสีตรงจุดหัวน็อตต่างๆนะครับอยู่ครบถ้วนน็อตด้านในแล้วก็น็อตจุดที่ฝากระโปรงไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะของเครื่องมือช่างใดๆนะเลเบลตัวรถนะครับอยู่ครบสติกเกอร์มก.อยู่ครบ นะครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับผม เนี่ยฝากระโปรงได้เดิมนะครับผมนี่ของทางโตโยต้า นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ ดูรายละเอียดตัวรถนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากๆนะครับ เบ้าโช้คแมนอาร์ตฝั่งนี้เรียงตัวครบสวยงามนะครับไม่มีผิดแผกจากกันนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับส่วนตัวคานนะครับไล่ดูนะครับปั๊ม 3R ปั๊มยังอยู่นะครับน็อตไม่มีแกะ นะครับคานตรงๆสวยๆนะครับพวกรูกลมนะครับของพวกเนี้ยยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับนะไม่มีร่องรอยการชนหนักมาแน่นอนนะของเราการันตีนะครับรถสวยเกรด A ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ Altis 1.6 รุ่น G นะครับปี 2018 นะครับกับการใช้งานเพียง 110,000 นะครับเป็นรถ หน่วยงานนะครับทหารอากาศที่ปลดระวางเข้ามานะครับมีประวัติการเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับกับราคา 409,000 นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นใครสนใจคันนี้ติดต่อทักหาผมได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ